เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนกันพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สถานที่ที่เห็นอยู่นี้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเรียนรู้เรื่องราวของเมืองนครศรีธรรมราช ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน ผ่านโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ และเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย รายการเมืองไทยดีดีวันนี้ค่ะนำคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช มาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยว การเรียนรู้ มาสัมผัสประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันล้ำค่าแห่งเมืองนครศรีธรรมราชที่นี่พร้อมต้อนรับทุกท่านให้มาเที่ยวชมอย่างสบายใจ และมั่นใจได้ว่าจะได้รับประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีกลับไปอย่างแน่นอน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราช เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน ในพื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายในจัดแสดงวัตถุโบราณอันเก่าแก่ที่ค้นพบในสี่จังหวัดภาคใต้ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง อาทิเทวรูปพระวิษณุ ศิลปะทางศาสนา ตั้งแต่สมัยทวารวดี ศรีวิชัย และรัตนโกสินทร์ พร้อมด้วยพระพุทธรูปอีกหลายองค์ พร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวและผู้สนใจเข้าเยี่ยมชม ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเครื่องถ้วยค่ะ พิพิธภัณฑสถานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จากด้านหน้าเดินเข้ามาในนี้รู้สึกได้ถึงความร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้การท่องเที่ยวที่ปลอดภัยหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำวันนี้มาที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑสถานจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามาเรียนรู้เรื่องของวัตถุโบราณกันที่นี่ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่กิ๊กนะคะ ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ด้วยต้อนรับพี่กิ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เปิดโลกอีกมิติหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ที่นี่รวบรวมไปด้วยวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาที่นำมาแสดงให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาดูที่นี่ได้เรียนรู้ในเรื่องวัตถุโบราณต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเครื่องถ้วย พี่กิ๊กคะห้องนี้ใหม่มาก ได้ข่าวว่า เพิ่งเสร็จเลย
ใช่ค่ะ เป็นห้องนิทรรศการที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อปีที่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ถือว่าเราบริการประชาชนบริการนักท่องเที่ยวในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัตถุโบราณ เราได้วัตถุโบราณมาจากไหนอะคะที่นำแสดงที่นี่พี่กิ๊กคะ
เอ่อโดยการได้โบราณวัตถุมาเนี่ยก็จะมีทั้งที่มาจากการขุดค้นทางโบราณคดีค่ะ แล้วก็มีจากการที่ประชาชนนำมามอบให้ด้วยค่ะ แล้วก็นำมาจัดแสดงค่ะ
ค่ะ เราจะแสดงเป็นกี่ส่วนคะปัจจุบันนี้
ถ้าปัจจุบันนี้ของพิพิธภัณฑ์นครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีห้องจัดแสดงทั้งหมด หก ห้องค่ะ ก็จะมีห้องยุคก่อนประวัติศาสตร์ ห้องศาสนาพราหมณ์ฮินดู ห้องศาสนาพุทธ ห้องประณีตศิลป์ ห้องพระรัตนทัตมุนีศรีธรรมราช แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีห้องเครื่องถ้วยโบราณที่พบในนครศรีธรรมราชเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เราเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวมานานแล้วหรือยังคะพี่กิ๊ก
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าปีที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วค่ะ เพราะว่าเราเปิดครั้งแรกเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ ห้องที่พี่กิ๊กบอกมาเมื่อสักครู่เนี่ย ห้องไหนที่ popular สุดๆแบบโดนใจนักท่องเที่ยวแบบ ชื่นชอบมากๆอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อืมตอนนี้ก็ต้องเป็นห้องนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็อย่างหนึ่งเราโชว์เครื่องถ้วยแบบเต็มอัตราทั้งสองฝั่งเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นห้องที่เหมือนนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเขาได้เห็นโบราณวัตถุเต็มๆเลย แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะมีกิจกรรมเป็นมุมเด็กๆให้เรียนรู้ด้วยค่ะ ก็เป็นห้องที่นักท่องเที่ยวชอบมากค่ะ
ค่ะ ก็คือสามารถที่จะนำน้องๆนำเด็กมาเที่ยวมาดูได้นะคะ อาจจะขึ้นชื่อว่าโบราณวัตถุก็จริง แต่ว่าเราก็มีกิจกรรมที่น้องๆสามารถมีส่วนร่วมได้ อย่างเช่นการต่อ
เป็นต่อจิ๊กซอว์เครื่องถ้วยสามมิติค่ะ
อันนี้บริการน้องๆหนูๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะพาน้องมาพักผ่อนหย่อนใจ เมื่อกี้พี่กิ๊กบอกว่าเราเปิดให้เด็กๆได้ได้ต่อเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ แล้วก็สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยถูกไหมคะในพื้นที่นี้
ใช่ค่ะ
นะคะ น่าสนใจค่ะ นอกเหนือจากการท่องเที่ยวอย่างที่ทราบกันดีนครศรีธรรมราชของเรา มีความอุดมสมบูรณ์ในหลากหลายด้าน ทั้งธรรมชาติธรรมะต่างๆ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะ เปิดให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้ว่าเรามีวัตถุโบราณด้านใดนำเสนอจัดแสดงนะคะ ทุกๆห้องมีคุณค่าหมดเลย อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ ห้า ห้อง หก ห้องนะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องใหม่ที่ตอนนี้ popular มากๆ นักท่องเที่ยวที่เข้าเยี่ยมชมก็จะได้เรียนรู้ถึงถึง เครื่องเครื่องถ้วยอ่ะหรือว่ารู้จักกันในนามเครื่องปั้นดินเผาต่างๆมีที่เก่าแก่ที่สุดประมาณปีไหนได้พี่กิ๊กคะ
อืมถ้าเป็นโบราณวัตถุของที่นี่อะค่ะเรามีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยค่ะก็คือตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ อืม
สี่พัน ปีนี้ก็มีแล้วค่ะเป็นพวกเอ่อเครื่องมือหินค่ะแล้วก็มีไล่มาจนถึงยุคประวัติศาสตร์เลยค่ะ จนถึงยุคปัจจุบันก็ยังมีนะคะเป็นพวกแบบเครื่องถ้วยที่ได้รับมอบจากประชาชนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้นำมาจัดแสดงทั้งหมดค่ะ
ค่ะเนี่ยเวลาฟังมาถึงตรงเนี้ยบางครั้งคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าสงสัยสงสัยพี่กิ๊กว่าไปหาจากไหนอะกรมศิลป์ไปหามาจากไหนไปเจอได้ยังไงเครื่องอย่างเครื่องเครื่องถ้วยโบราณต่างๆเนี้ยหลายหลายร้อยปีหลายหลายพันปีอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการหาของอย่างนี้ยังไงคะ
อ่าหน้าที่ในการนำโบราณวัตถุเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นะคะหน้าที่หลักจะเป็นโดยนักโบราณคดีค่ะ
ค่ะ
ก็คือนักโบราณคดีเนี่ยเป็นผู้ออกไปสำรวจขุดค้นค่ะแล้วก็เวลาได้โบราณวัตถุมาเนี่ยก็จะนำวัตถุเนี่ยส่งมอบให้พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ก็นำมาเข้ากระบวนการก็คือทำบันทึกข้อมูลของโบราณวัตถุค่ะแล้วก็นำมาเลือกว่าจะนำชิ้นไหนจัดแสดงแล้วก็จะบอกเล่าเรื่องราวยังไงค่ะ
อืม ค่ะไม่ใช่ว่า มาได้ง่ายๆนะบางทีก็ต้องมีการหาพื้นที่ก่อนถูกไหมคะพี่กิ๊กว่าพื้นที่ไหนจะมีโบราณวัตถุนะคะก็ต้องดูในแต่ละพื้นที่ไปเสน่ห์ของที่นี่พี่กิ๊กว่าคืออะไร
อืมถ้าเป็นเสน่ห์ของที่นี่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการมีห้องจัดแสดงที่มีโบราณวัตถุอ่าเก่าแก่หลากหลายแล้วก็เป็นของแท้ดั้งเดิมด้วยค่ะคือถ้าเกิดว่าอยากมาดูโบราณวัตถุที่นักโบราณคดีขุดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือสามารถมาดูได้ที่นี่เลยเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยก็คือเป็นของที่นำมาจากการดำเนินงานทางโบราณคดีเลยค่ะ
ค่ะอันนี้นอกรอบเมื่อสักครู่ มีคนกระซิบบอกมาว่าวัตถุโบราณบางชิ้นอันนี้พูดได้ไหมคะ คุณผู้ชมกระซิบนะคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะคะเหมือนห้องนี้ห้องถ้วย
ได้ค่ะ
ดินเผาเครื่องปั้นดินเผาบางชิ้นที่ไปขุดมาเขาบอกว่าก็อาจจะเจอแบบฟอสซิลหรือว่ากระดูกอะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
จริงใช่ไหมพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะเป็นกระดูกที่อยู่ในหม้ออะค่ะอย่างในห้องเนี้ยค่ะห้องเครื่องถ้วยโบราณที่พบในนครศรีธรรมราชค่ะจะมีพวกโบราณวัตถุที่มาจากวัดพระมหาธาตุทีนี้ตอนที่นักโบราณคดีไปขุดอะค่ะก็คือขุดบริเวณรอบฐานเจดีย์ลายแล้วก็จะเจอพวกเครื่องถ้วยซึ่งข้างในเนี่ยมีการบรรจุอัฐิเอาไว้
อืม อืม
คล้ายๆกับการที่เราบรรจุกระดูกในโกศปัจจุบันนะคะเพียงแต่ว่าในอดีตเขาจะอ่าเผาแล้วก็นำกระดูกเนี่ยบรรจุลงในเป็นพวกเครื่องถ้วยค่ะ
ค่ะพอเราได้มาแบบนั้นแล้ววิธีการที่จะนำขึ้นมาจัดแสดงเนี่ยเราต้องเคลียร์หรือว่าเราจะต้องดำเนินการยังไง
อ่าอันนี้ทางนักโบราณคดีจะเป็นผู้ทำหมดเลยค่ะก็คือนำขึ้นมาแล้วก็อาจจะดูว่าชิ้นไหนสามารถแกะออกมาได้ไหมแยกออกมาจากกันได้ไหมหรือถ้าไม่ได้เนี่ยจะทำความสะอาดยังไงให้ โบราณวัตถุเสียหายน้อยที่สุดอะค่ะแล้วก็ส่งมาที่พิพิธภัณฑ์ส่วนทางเราก็จะบันทึกเป็นข้อมูลเอาไว้ว่า รายการนี้มีเฉพาะเครื่องถ้วยนะหรือว่ามีเครื่องถ้วยแล้วก็กระดูกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นับเป็นชิ้นนับหมดไหมพี่กิ๊ก ว่าเรามีอยู่ประมาณกี่ชิ้นแล้ว
ตอนนี้นับนิ้วไม่หมดแล้วค่ะ
โอ้นะคะ เยอะมากๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่ามาเรียนรู้เรื่องของวัตถุโบราณในพื้นที่นี้นะคะ ได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่วัตถุโบราณในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นถูกไหมคะ เราจะได้ ในพื้นที่เขตที่รับผิดชอบด้วย
ในอดีตอะค่ะจะมีการนำโบราณวัตถุที่มาจากเขตภาคใต้ตอนบน
ค่ะ
มาไว้ที่นี่ด้วยค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งในจังหวัดอื่นอย่างเช่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าจังหวัดภูเก็ตค่ะบางส่วนก็จะย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นั้นแต่ก็ยังมีโบราณวัตถุหลายชิ้นที่มาจากสถานที่อื่นในเขตภาคใต้ตอนบนจัดแสดงอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าหลากหลาย แต่ว่าในพื้นที่ภาคใต้นี่แหละนะคะ คุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวที่สนใจจะเดินทางเข้ามา ยังวางแผนอยู่ เราสามารถ guideline ให้เขาได้ไหมคะว่ามีการเตรียมการอย่างไร เปิดปิดวันไหน สามารถเข้าชมได้กี่โมงอะไรต่างๆ ถ้าจะมาทำยังไงได้
ค่ะ พิพิธภัณฑ์เปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะแล้วก็มีค่าเข้าชมสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะสามสิบบาทค่ะแล้วก็ชาวต่างชาติตอนนี้ท่านละสองร้อยบาทค่ะส่วนเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้สูงอายุก็เข้าชมได้ฟรีค่ะสำหรับวันเปิดทำการก็สามารถติดตามอัปเดตได้บนหน้า Facebook ค่ะเราจะมีการอัปเดตปฏิทินวันเปิดปิดเป็นประจำทุกเดือนค่ะ
ค่ะ พูดถึงหน้า Facebook นะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูเลยดีกว่านะคะ ว่าหน้า Facebook เนี่ยมีกิจกรรมใดอัปเดตบ้างนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปที่หน้า Facebook Fanpage นครศรีธรรมราช National Museum พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช search เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ พอเข้ามาถึงเราก็จะได้เห็นการบริการนักท่องเที่ยวการบริการประชาชนนะคะ ล่าสุดนี้มีการมอบองค์ความรู้หรือว่ารับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่กิ๊กเวลาที่เราเปิดรับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มนักศึกษาแบบนี้ค่ะ เราบริการเขายังไง
สำหรับการให้บริการนักท่องเที่ยวหรือว่านักศึกษาที่มาเป็นกลุ่มอะค่ะเรามีให้บริการวิทยากรนำชมค่ะก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็พร้อมรับทั้งนักท่องเที่ยวนะคะ พร้อมรับพี่น้องประชาชน แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มนักศึกษาหรือว่ากลุ่มหน่วยงานต่างๆ อยากจะมา ดูงานหรือว่าอยากจะมาเรียนรู้ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะที่สำนักงานได้เลย
ได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะต้องขออนุญาตพี่กิ๊กค่ะ ไปชมแต่ละห้องที่พี่กิ๊กบอกไปเมื่อสักครู่ เรียกได้ว่าน่าสนใจ แล้วก็จะได้นำคุณผู้ชมนะคะ ไปดูว่าที่นี่มีอะไรโชว์ ที่นี่มีอะไรให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุโบราณบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ห้องแรกนี้คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือเดินเข้ามาจากทางด้านหน้าพิพิธภัณฑ์นะคะคุณผู้ชม ถ้าเราเดินเข้ามาซ้ายมือนะคะเลี้ยวเข้ามาเลย ก็จะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ อันนี้นำแสดงอะไรบ้างคะ
อ่าห้องยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโบราณวัตถุที่เอ่อพบในยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็คือเป็นยุคก่อนที่เราจะมีตัวอักษรใช้อะค่ะ
ค่ะ
เป็นพวกเครื่องมือหินค่ะแล้วก็เป็นพวกภาชนะดินเผาแบบง่ายๆค่ะ
นี่สันนิษฐานไว้ว่ามนุษย์ยุคแรกในนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมตั้งถิ่นฐานพื้นที่ป่าเขาก่อนจะย้ายมาอาศัยพื้นที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าโซนนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะเริ่มจากตรงนี้ดีกว่าค่ะพี่กิ๊กค่ะน่าสนใจมากอันนี้
อันนี้ อ่าตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องมือขวานหินขัดอะค่ะเป็นเครื่องมือของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ
เป็น ค่ะ
ก็คือใช้เหมือนแทนเครื่องมือในการล่าสัตว์เครื่องมือในการสับตัดเครื่องมือในการดำรงชีวิตอะค่ะก็คือจะนำหินเนี่ยมากระเทาะให้ได้รูปทรงแล้วก็รูปร่างตามที่ต้องการค่ะ
ค่ะนี่ เป็นหินที่เอามาใช้แทนขวาน ขวานหินขวานหินนะคะ ต่อมา
ด้านด้านนี้จะมีตัวชิ้นเด่นอยู่นะคะจะคล้ายๆกับชิ้นตรงกลางเนี่ยค่ะจะเป็นหม้อสามขาค่ะ
อันนี้ ค่ะ
อ่าตัวตัวหม้อสามขาค่ะจะเป็นภาชนะที่พบเฉพาะในยุคหินใหม่ค่ะแล้วก็มีความเด่นเพราะว่าจะมีขาออกมาสามขาแบบเหมือนในรูปอะค่ะเพียงแต่ว่าหม้อสามขาที่เจอในแต่ละที่ก็จะมีลักษณะต่างกันไปอะค่ะอย่างของทางนครเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือหม้อจะค่อนข้างแบนหน่อยแล้วก็ขาเรียวเล็กค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเหมือนแบบนี้ค่ะจะเป็นโซนที่อยู่ทางภาคกลางหรือภาคตะวันตกเงี้ยค่ะก็จะมีขาค่อนข้างใหญ่กว่าแล้วก็ลำตัวค่อนข้างทึบตันกว่าค่ะ
เราสันนิษฐานไหมคะหม้อสามขานี้สมัยนู้นเขาไว้ทำอะไร
อ๋อหม้อสามขามีการพบในแหล่งที่เป็นเหมือนแหล่งฝังศพอะค่ะก็อาจจะเป็นสำหรับเป็นเครื่องอุทิศให้กับผู้วายชนนะคะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวรูที่เจาะอยู่บนเหนือขาของหม้อสามขาค่ะอันนี้เป็นรูที่แบบหลายคนอะเขาสงสัยว่าทำไมหม้อสามขาถึงต้องมีรูอยู่ข้างบนค่ะแต่ว่าข้อข้อสรุปอะก็ยังคงไม่ไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนก็คือเหมือนมีทฤษฎีว่าบางทีอาจจะเป็นหม้อที่แบบเขาต้องการระบายความร้อนบริเวณรูด้านบนเขาก็เลยเจาะเอาไว้เพื่อระบายความร้อนเงี้ยค่ะแต่บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นรูที่ใช้เวลาที่เราปั้นหม้อขึ้นมาค่ะแล้วต้องนำส่วนขามาติดเข้าด้วยกันก็เลยมีการเจาะรูอะไรเงี้ย
เราเดินขึ้นมาหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะมาเจอกับอีกห้องหนึ่งเป็นโซน
ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธนะคะ ก็จะได้เห็นพระพุทธรูปต่างๆนะคะนำแสดงอยู่ในห้องนี้นะคะ เราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่าน่าสนใจมากนะคะ เป็นพระพุทธรูปศิลานะคะ
ค่ะ
อันนี้อายุเราๆเท่าไหร่ได้คะพี่กิ๊ก
ตัวพระพุทธรูปในตู้นี้ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพวก ตัว ประติมากรรมอะค่ะที่ได้รับอิทธิพลจากทางศิลปะอินเดียในระยะแรกค่ะ แล้วก็
นี่ ค่ะ
จะมีทั้งที่เป็นส่วนเศียรแล้วก็จะมีที่เป็นองค์เล็กแบบนี้ด้วยค่ะคือเรานำมาจัดแสดงเพื่อที่จะให้ทราบถึงพัฒนาการว่าในระยะแรกเนี่ยตัวรูปแบบของประติมากรรมพระพุทธรูปเนี่ยเราได้รับอิทธิพลการสร้างมาจากวัฒนธรรมอินเดียก็จะมีรูปแบบที่ค่อนข้างใกล้เคียงหรือคล้ายคลึงกับทางอินเดียค่อนข้างมากจนสุดท้ายเนี่ยพัฒนาไปมีรูปแบบของตัวเองในที่สุดอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าวัตถุโบราณของที่นี่นอกเหนือจากพื้นที่นครศรีธรรมราชแล้ว แต่เก่าก่อนเนี่ยเราก็จะมีการรับเอาวัตถุโบราณจากหลากหลายพื้นที่อย่างเช่นสุราษฎร์ธานี ในตู้นี้หมายเลขหกนะคะ พระพุทธรูปสำริดค่ะนะคะ ศิลปะศรีวิชัย อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า อันเนี้ย ได้ขุดค้นมาจาก
มาจากค่ะ
ตำบลท่าข้ามนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็จะแสดงอยู่ในตู้เดียวกันนะคะ เป็นพระพุทธรูปสำริดนั่นเองค่ะ
ในตู้นี้ค่ะที่อยากแนะนำจะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะอยุธยาสกุลช่างนครศรีธรรมราชค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
คือนครศรีธรรมราชเนี่ยจะมีพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะสกุลช่างของตัวเองค่ะก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะแล้วก็ทางท้องถิ่นเนี่ยจะเรียกว่าพระขนมต้มเนื่องจากลักษณะของพระวรกายอะค่ะมีความอวบคล้ายๆกับตัวขนมต้มที่เขาทำเป็นมัดๆอะค่ะจะเห็นจาก
อืม ค่ะ ค่ะ
องค์นี้ค่ะ
แต่ว่ามีความสมบูรณ์ค่อนข้างสูงนะคะ ยังดูใหม่อยู่เลย อายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ค่ะ
ก็เป็นประมาณช่วงอยุธยา
อยุธยา วาร์ปมาอีกห้องนึงนะคะ เดินห่างกันไม่ไกลนะคะพี่กิ๊ก สิ่งนี้ เข้ามาแล้วเจอเลยค่ะพี่กิ๊ก สิ่งนี้คืออะไรคะ
อ่าตรงนี้เป็นพนักกัญญาเรือพระที่นั่งถมทองค่ะ ก็เป็นงานถมทองชิ้นใหญ่ที่สุดที่จัดแสดงภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ ชิ้นนี้เนี่ย แต่ก่อนนี่ใช้ใช้ทำอะไรคะพี่กิ๊ก
อ่าตัวนี้จะเป็นพนักกัญญาเรือค่ะ ก็คือเป็นส่วนพนักพิงของเรือพระที่นั่งอะค่ะ ถ้าเราจินตนาการว่าตรงนี้เป็นส่วนเรือ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนส่วนพนักพิง ส่วนด้านในก็จะเป็นที่ประทับค่ะ
ค่ะ พระที่นั่งถมทองเรือประจำทวีปหรือว่าเรียกกันโดยทั่วไปว่าพนักกัญญาเรือพระที่นั่งค่ะ เป็นงานถมทองชิ้นเยี่ยมและมีขนาดใหญ่ที่สุดในนครศรีธรรมราชนะคะ คุณผู้ชมทำด้วยแผ่นเงินขนาดใหญ่ พนักทั้งสองข้างและพนักหลังประดับลายโขลงช้างในป่านะคะ ด้านหลังของพนักประดับพระราชลัญจกรตราแผ่นดินประจำรัชกาลที่ห้า ล้อมรอบด้วยลายดอกพุดตาลนะคะ กองทัพเรือส่งมอบให้กรมศิลปากรเมื่อปี สองพันห้าร้อยเอ็ด นี่นะคะ จัดแสดงอยู่ที่นี่เลยทรงคุณค่ามากๆนะคะ พอมองไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นว่ามีวัตถุโบราณที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามมากๆ นี่คือเครื่องถม เป็นเครื่องถมตะทอง อันนี้เป็นสมัยไหนคะพี่กิ๊ก
อ่าจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์แล้วค่ะ จะมีทั้งถมตะทอง ถมเงิน แล้วก็ถมทองค่ะ
นี่เราประเมินค่าได้ไหมคะ ถ้าตีเป็นมูลค่า
อ๋ออันนี้ อ๋อตอนนี้ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือที่เป็นงานฝีมือช่าง
นี่ ค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือหาทำได้ยากแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย อันนี้น่าจะเป็นแบบขันนะคะ มีทั้งขัน มีทั้งพาน มีทั้งชุดตะบันหมาก นะคะ ผ้าอบอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถือเป็นความโชคดีของของเราด้วยก็ว่าได้นะคะ ที่ได้เจอกับวัตถุโบราณต่างๆ ที่สามารถนำมาจัดแสดงให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าผู้ที่สนใจได้ได้เข้ามาเรียนรู้ไปกับเราด้วยนะคะ จริงๆ ถ้าไม่ได้มาดูที่นี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นสิ่งของพวกนี้ที่ไหนนะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีในวันนี้ที่ที่ได้มาเยี่ยมเยียนพิพิธภัณฑสถานนครศรีธรรมราช ห้องสุดท้ายวันนี้นะคะที่รายการเมืองไทยดีๆจะนำคุณผู้ชมมาชมกัน ถ้าพูดถึงแฟชั่นหรือว่าเครื่องนุ่งห่มของจังหวัดนครศรีธรรมราชแน่นอนเลยว่าจะต้องรู้จักกันผ้ายกเมืองนครนะคะ ผ้ายกเมืองนครเนี่ยแต่ก่อนก็จะเป็น ผ้าที่ราชวงศ์นุ่งห่มกันนะคะคุณผู้ชมณปัจจุบันนี้ผ้ายกเมืองนครก็เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะทำให้กลุ่มผู้ผลิตผ้ายกเมืองนครจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยแล้วก็เป็นผ้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยห้องนี้เราจัดแสดงผ้ายกเมืองนครแล้วก็มอบองค์ความรู้อะไรให้กับนักท่องเที่ยวบ้างคะพี่กิ๊ก
อ่าส่วนนี้จะเป็นห้องผ้ายกเมืองนครนะคะก็คือแสดงอ่าตัวงานฝีมือที่เป็นผ้ายกซึ่งเป็นผ้ายกที่สอดแทรกลายดิ้นเงินดิ้นทองอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
จะได้เห็นลวดลายของช่างฝีมือในอดีตด้วยค่ะ
ผืนนี้นี่ประเมินมูลค่าไว้เท่าไหร่คะ
อ๋ออันนี้ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็การจัดแสดงผ้าเนี่ยก็คือจะต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างเยอะเพราะว่าผ้าเนี่ยมีความบอบบางแล้วก็เป็นผ้าโบราณด้วยค่ะทีนี้ก็คนที่สนใจจะมาเข้าชมอะค่ะก็คือถ้ามาชมที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะได้เห็นผ้าที่มีความค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็เก็บรักษาอยู่ในสภาพที่เหมาะสมสามารถศึกษาลวดลายได้ค่ะ
ค่ะตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเดินเข้ามาที่พิพิธภัณฑสถานจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ด้วยความตั้งใจที่จะมาดูจุดให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ประชาชนที่สนใจจะเข้ามาเรียนรู้ดูงานเกี่ยวกับวัตถุโบราณนะคะไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่นี่ทรงคุณค่ามากๆนะคะโบอยากให้เป็นหนึ่งในช้อยส์สำหรับการท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนอกจากธรรมะธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่เราขึ้นชื่อแล้วนะคะการจะเที่ยวให้สบายใจการจะเที่ยวให้ปลอดภัยแบบ slow life จริงๆเราสามารถพักผ่อนได้พี่กิ๊กบอกใครอยากมาพักผ่อนหย่อนใจมาได้เช่นเดียวกันนะคะบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราชเรามีพื้นที่ร่มรื่นนะคะให้ให้ได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะใครอยากจะเข้ามาดูว่าเรามีอะไรจัดแสดงบ้างก็สามสิบบาทนะคะสามารถที่จะเดินดูได้ทั่วงานทั่วพื้นที่เลยมีการจำกัดเวลาไหมคะพี่กิ๊ก
อ่าที่นี่เวลาเดินเข้าชมทุกท่านสามารถเดินเข้าชมได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะแต่ว่าเวลาเข้าชมของเราก็คือจะเปิดเก้าโมงเช้าแล้วก็ปิดสี่โมงเย็นค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปใครสนใจมาได้ตอนนี้เปิดพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนักขัตฤกษ์โอ้คุณผู้ชมเลือกวันเลือกเวลาหาเวลามาเที่ยวที่นครศรีธรรมราชนะคะบางครั้งหนึ่งทริปเนี่ยเราเที่ยวได้หลากหลายเลยที่นครศรีธรรมราชก็แวะเวียนมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชถนนราชดำเนินนะคะอยู่ตรงข้ามวัดสวนหลวงยินดีต้อนรับมากๆค่ะวันนี้ขอบคุณพี่กิ๊กนะคะที่พาโบเดินเที่ยวชมขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะกลับมาติดตามรายการเมืองไทยดีๆที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ในครั้งหน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะไปท่องเที่ยวที่พื้นที่ไหนของจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งต่อการท่องเที่ยวที่มีความสุขส่งต่อการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยกับรายการเมืองไทยดีๆวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ